นะครับจะอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีแค่นั้นเองนะครับ gen ที่ใช้เยอะที่สุดคือ gen 2นะครับตระกูล T นี่เยอะสุดแล้ว นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เป็น Revo ก็คือ gen ที่4นะครับ G4 ถ้าดูในชีตนะครับที่แจกไปเป็น G4S
ACS
0090 นะครับ
2.4
เป็นเครื่อง 2.4 แล้วก็ G4S 0080 เป็นเครื่อง 2.8 นะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์บุญธรรม จะอธิบายในเรื่องของค่าน้ำมันอะไรต่างๆตรงนี้ให้เราฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของเทคนิคในการ เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับทำยังไงให้แรงนะครับจริงๆไอ้หัวฉีดเลโวเนี่ย ทางเราเนี่ยได้ร่วมมือกับทางเมืองจีน พัฒนาเจ้าหัวฉีดเนี้ยมาประมาณปีครึ่งแล้ว นะครับในการเอาไอ้เจ้าหัวฉีด เลโวตัวนี้ เขามาซื้อหัวฉีดทั้งต้นไปนะครับแบบเนี้ย มันซื้อไป4ต้นผมเป็นคนซื้อให้เอง แล้วก็เขาก็ไปรื้อ แยกชิ้นส่วน แล้วก็ผ่าตัดมาให้ด้วยนะครับนี่เป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ย <laughs> ผ่าตัดชิ้นส่วนมาให้นะครับ มีโครงสร้างภายใน ที่มันแปลกๆไปจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์บุญธรรมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เป็นหัวฉีดที่ยังไม่มีใครเลียนแบบเขาได้ นะครับนอกจากก๊อปปี้ <laughs> บริษัทบอสเองก็ไม่ทำนะครับ แล้วก็หัวฉีดตัวนี้ยังใช้แบบ solenoid อยู่ นะครับ บอสก็ไปใช้ piezo คือเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้การฉีดมันได้จำนวนครั้งที่เยอะที่สุดนะครับ ที่ต่างประเทศก็ใช้ฉีดกัน7ครั้ง มี after burn 2 ครั้งเนี่ยเพื่อให้มันเหลือมลพิษน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ทำไมบอสก็ไม่พัฒนารู้ไหม บอสก็หยุดการพัฒนาไปแล้วก็ไปสนใจเรื่องรถไฟฟ้าแทนตอนนี้นะครับ โรงงานบอสที่เยอรมันเนี่ยเขาหยุดการพัฒนาในเรื่องของหัวฉีดคอมมอนเรลไปแล้วหลายปีแล้วนะครับ ส่วนที่ผลิตหลักๆตอนนี้ก็จะเป็นที่เมืองจีน ที่ผลิตชิ้นส่วนคอมมอนเรลหลักๆป้อนตลาดโลกนะครับผลิตที่จีนตอนนี้นะครับนั้นไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ Made in China เนี่ยครับ <laughs> บอสก็ Made in China นะครับตอนนี้ <laughs> โอเค อันนี้ผมย้อนไปนิดนึง ไอ้หัวฉีดที่เราเห็นซิ่งซิ่ง538จริงๆเป็นหัวฉีด Gen 2นะครับไม่ใช่ common rail ด้วยนะครับ แต่เรามาแปลงเป็น common rail ได้นะครับเพราะมันใกล้เคียงกันนะครับ เชิงเทคนิคมันใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ Gen 2นะครับ อันนี้ Gen 3นะครับ อันนี้ Gen 4 ก็คือ Revo ที่เราจะได้เรียนกันวันนี้นะครับ ตอนนี้ชีตที่เราเห็นอยู่นะครับมี 00 91 92 93 94 ถูกไหมครับ มี 4 ระดับนะครับ ถ้าเราไล่จาก 0090 ก็คือไอ้เจ้าหัวฉีด เครื่อง 2.4 เนี่ย 0091 ก็คือน้ำมันก็จะบวกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกมาเรื่อยๆนะครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่เราทำไว้เนี่ย มันมีถึง 0096 แล้วครับ มี 6 step แล้ว แต่ว่ายังไม่เอาออกมานะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่า เราจะทำแล้วมันจะพังไหม <laughs> แต่ล่าสุดนะครับ มีคนเอาหัวฉีด 009094 ไปใช้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ล่าสุดมีไปใช้แล้วนะครับ 094 นะครับ เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์กันอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค นี่อนาคตนะครับ หลาย ๆ ท่านสงสัยว่ารถไฟฟ้ากำลังจะมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับ ช่วงเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนผ่าน รถไฟฟ้ายังมาไม่ได้ตอนนี้ ก็ยังติดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ที่มันมีราคาแพงแล้วมันไม่ค่อยทนนะครับ ตอนนี้ช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านเนี่ยเปลี่ยนถ่ายเนี่ยจะเป็นช่วงไฮบริดก่อน เพราะอะไรนะฮะเพราะว่ารถไฮบริดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มีมาเป็น10 ปีแล้ว เขาก็เอาเทคโนโลยีนั้นมาใช้ก่อน มาหาเงินก่อน บริษัทรถยนต์มันฉลาดนะครับ ก็เอาเทคโนโลยีมาหาเงินก่อนสักพักหนึ่ง แล้วรอเวลาให้แบตเตอรี่มันถูก นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่แบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าในเรื่องของหัวฉีดคอมมอนเรลหรือหัวฉีดเบนซินที่ใช้น้ำมันเนี่ย ก็ยังใช้อยู่นะครับ ยังใช้นับอีกประมาณสัก 20 ปีนะครับ กว่าที่จะใกล้ศูนย์แต่ไม่มีเลย แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ ยังจำเป็นต้องมีนะครับ รถที่ใช้ในภารกิจสงครามอย่างเงี้ย อาจจะใช้ไฟฟ้าลำบาก ขอซื้ออยู่ <laughs> จะทำเป็นรถสไลด์มา เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์เลยนะครับ ครับปรบมือให้อาจารย์บุญธรรมหน่อยครับ